สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราก็จะมาติวข้อสอบ NT กันต่อค่ะ เราก็จะมาติวในส่วนของเขียนตอบสั้นนะคะ ในเรื่องของการแต่งคำขวัญนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ เรามาทบทวนนะคะคำคล้องจองก็คือคำที่ใช้สระเสียงเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน แต่มีพยัญชนะต้นและเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้นะคะเช่น คนดีมีสุขทุกวันคำว่าดี คล้องจอคำว่ามีคำว่าสุข คล้องจอคำว่าทุกข์นะคะไปนะคะ ลักษณะคำคล้องจองค่ะ สระและตัวสะกดเหมือนกัน พยัญชนะต้นและวรรณยุกต์ต่างกันนะคะ ส่วนการนำไปใช้นะคะนำไปแต่งคำขวัญแล้วก็แต่งคำประพันธ์ประเภทกาบกลอนโคลงฉันท์ตัวอย่างนะคะคำขวัญอันนี้นะคะคำขวัญก็คือข้อความที่ใช้คำสั้นๆกระชับ และมีคำสัมผัสคล้องจองกันมีความหมายดีเพื่อจูงใจ ให้ข้อคิดคติเตือนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าเราสามารถแต่งคำคล้องจองได้ เราก็สามารถแต่งคำขวัญได้ไม่ยากเลยค่ะอันนี้ค่ะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะลักษณะคำขวัญที่ดีย้ำนะคะ ใช้คำสั้นกระชับมีสัมผัสคล้องจอง ใช้ระดับภาษาที่เหมาะสม มีข้อคิดแล้วก็เหมาะสมกับโอกาสนะคะ ต่อไปวิธีแต่งคำขวัญ 1เลยเลือกคำที่เกี่ยวข้อง 2นำคำมาเรียงต่อกัน 3ตรวจสอบคำให้คล้องจองและตรวจความหมายของคำ 4แก้ไขข้อผิดพลาดให้เรียบร้อย และ 5นำคำขวัญไปใช้นะคะ การเขียนคำขวัญอันนี้เป็นแบบร้อยกรองนะคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานคำว่าบาทคล้องจอคำว่าขาดคำว่าจงคล้องจอคำว่าลงนะคะ นี่เป็นลักษณะของอะไรคะคำการแต่งบทร้อยกรองนะคะคำขวัญแบบบทร้อยกรอง นี่ค่ะอันแรกคิดสร้างสรรค์ขยันใฝ่รู้เชิดชูคุณธรรม สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนอันนี้เป็นตัวอย่างคำขวัญนะคะ ในหนึ่งวรรคจะมีกี่พยางค์ก็ได้ ก็คือส่วนมากเขาจะแต่ง4 ถึง 5 พยางค์ นะคะ จะให้วรรคแรกกับวรรคที่2ไม่คล้องจองกันก็ได้แต่ ต้องมาคล้องจองกับวรรคที่3ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องคล้องจองกันทุกวรรคที่ครูย้ำนะคะแต่ ให้แต่งไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเช่นเราได้หัวข้อเรื่องอะไรมาเราก็แต่งให้ตรงกับหัวข้อนั้นแบบนี้นะคะ อันนี้พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคต เรามาดูข้อสอบของเรากันค่ะ ในปีการศึกษา 2563 นะคะอันนี้ค่ะพิจารณาภาพและเขียนคำขวัญเราดูรูปนี้นะคะ เราก็ดูชีตของเราตามไปนะลูกนะ ว่าเราจะแต่งคำขวัญว่ายังไง เป็นรูปอะไรบ้างคะ เป็นรูปถุงผ้าแน่นอนเลยค่ะ เราดูนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าเราจะแต่งคำขวัญเราจะแต่งลักษณะยังไงนะคะถึงจะได้คะแนน นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำขวัญเชิญชวนให้รักษาสิ่งแวดล้อมโดยใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกจำนวนไม่เกิน16คำ เป็น10คำก็ได้12 13 14แต่ไม่เกินนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เดี๋ยวครูขวัญเลื่อนสไลด์ไปแล้วก็เราก็ดูชีตของเรานะคะ นี้ ถ้า เป็นเกณฑ์การให้คะแนนนะคะคือคะแนนเต็ม5คะแนนเมื่อเขียนคำขวัญได้ถูกต้องตามหลักการเขียนคำขวัญ และมีเนื้อหาสอดคล้องกับภาพอันนี้สำคัญเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราแต่งว่าถุงผ้าใช้ดีทุกชีวีปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมดูซิคำคล้องจองมีไหม คำว่าดีคล้องจองคำว่า ชีวี ต่อไปค่ะ คำว่าภัยคล้องจองคำว่าใส่ คำว่าใจตรงนี้นะคะต่อไป พลาสติกไม่ปลอดภัยคนไทยใช้ถุงผ้าดีกว่าเอ่ย ดูซิมีคำคล้องจองไหม ภัยกับไทยค่ะ ต่อไปถุงผ้าแสนประหยัดมีประโยชน์และปลอดภัย คำไหนคะคำว่าประกับคำว่าประเขาคล้องจองกันนะคะต่อไปถุงผ้ามีประโยชน์ลดพลาสติก อันนี้แต่งแบบวรรคเดียวเลยก็ได้นะคะ ถุงผ้าใช้สะดวกปลอดภัยรักสิ่งแวดล้อม คำไหนคล้องจองกันบ้างดูซิ ใช้กับภัยนะคะต่อไปตรงนี้นะคะ ไม่คล้องจองก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ไปในทิศทางเดียวกันต่อไปถุงผ้าหลากสีใช้ดีมีประโยชน์คำว่าสีกับคำว่าดีมีตรงนี้นะคะ ต่อไปสิ่งแวดล้อมมีค่าโปรดใช้ถุงผ้าแทนพลาสติก มีคำคล้องจองไหมคะดูซิ มีลูก คำว่าค่าคำว่าผ้าใช่ไหมคะต่อไปอันสุดท้ายไปซื้อของต้องใช้ถุงผ้าของกับต้องนะคะเราจะเลือกแนวคำตอบแบบไหนก็ได้นะคะ แต่เวลาเจอข้อสอบไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้ให้เราเลือกรูปแบบว่าเราจะแต่งคำขวัญแบบไหน ลักษณะเป็นวรรคเดียว หรือ3วรรคก็ได้แล้วแต่นะคะถ้าใครไม่ทันก็ แคปหน้าจออันนี้ไว้นะคะ ทีนี้ ถ้า เราเขียนมาแบบนี้เราจะได้คะแนนแค่บางส่วนก็คือได้ 2.5 คะแนนอันนี้ค่ะเขียนคำขวัญได้ถูกต้องตามหลักการเขียนคำขวัญแต่เนื้อหาไม่สอดคล้องครูย้ำว่าเนื้อหาต้องสอดคล้องนะคะ เนี่ยคำตอบ บ้านเมืองสะอาดปราศจากพลาสติก ถุงผ้าดีขอบอกดูออกหรือเปล่า ถุงผ้าใช้ดีหลากสีมากมาย ใช้ถุงดีกว่ามามาช่วยกันถุงผ้าหิ้วสบายจับจ่ายใส่ของอันนี้นะคะ แต่งตามหลักการแต่งคำขวัญแต่เนื้อหาไม่ค่อยสอดคล้องกับภาพสักเท่าไหร่นะคะทีนี้ ถ้าเราเขียนคำขวัญไม่ถูกต้องตามหลักการเขียนคำขวัญ ไม่สอดคล้องกับภาพที่กำหนดหรือไม่เขียนตอบเราจะได้0คะแนนนะคะ อย่าลืมนะคะที่ครูขวัญย้ำ พยายามเขียนอย่ามากระดาษเปล่านะคะบางทีเราเขียนอาจจะถูกก็ได้นะคะบางทีอาจจะแบบคิดคำนี้ไม่ออกใช่ไหมอาจจะถูกตามรูปแบบของการแต่งคำขวัญก็ได้ค่ะเขียนมาเลย สำหรับวันนี้นะคะ ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วก็มา ก็คือแต่งคำขวัญแล้วก็ค่อยส่งมาให้ครูขวัญทางไลน์เหมือนเดิมนะคะตอนนี้ครูขวัญ ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ